สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะเป็น deck list ของทาจิคาเสะสายไกอานะครับผมคือ deck นี้ผมเคยทำไปแล้วเมื่อตอน CP10 คราวนี้ก็จะเป็นชุด GCP13 นะครับผม โอเคครับเรามาเริ่มมาเลยที่เกรดศูนย์ครับใบแรกก็เป็นตัวเริ่มเหมือนเดิมนะ Baby Cabala ครับใส่ไว้1ใบ ส่วน Stand Trigger ครับผมใส่ไว้3ใบนะ trigger น่าจะเหมือนเดิมเลยนะ โอเค draw ก็3ใบครับ คิงาดำใส่2ใบ แล้วก็ เป็นคีฐานของไกอาครับใส่4แล้วก็ฮิวเปลี่ยนเป็นฮิวใหม่ครับผม ฮิวไปนี้ไม่ใช้ G guard และสามารถบายมัน2ใบเพื่อหงายดำหรือ soul charge ได้1อย่างครับใบนี้มันจะดีกว่าใบเก่าเพราะว่า ใบเก่ามันต้องเป็น G guard ใบนั้นเท่านั้นนะฮะแต่คราวนี้เป็นใบอะไรก็ได้ เกรด0ใส่17ใบ โอเคครับต่อไปเป็นเกรด1นะครับผม เกรด1ใส่ promo ตัวนี้ไว้ใบหนึ่งครับ เอฟเฟกก็คือ โฟกัสก่อน ขย้ำแหลกครับผม ช่อง rear guard ช่อง vanguard ถ้าอยู่ในช่องขย้ำแหลกบวก 2,000 ครับและเมื่อ อยู่ในนี้ถูก retire จากช่อง rear guard สามารถจ่ายค่า cost ก็คือ soul blast 1ถ้า vanguard มีชื่อไกอา สามารถจั่วการ์ด1ใบเป็นใบปั๊มมือใส่ไว้1ใบครับ ใบนี้ soul blast 2จั่ว1ใส่ไว้อีก1ใบ ต่อไปฟิสนิกครับเมื่อตาย gen break 1 counter charge หงาย dam เลือก1ตัวบวก 3,000 3,000หรือ 2,000 นะ2,000นับ 2,000 ต่อไปทิ้งสไตล์ใส่ไว้3ใบ แล้วก็เป็น PG ขย้ำแหลกใบนี้เพิ่ม wave ได้นะ โอเคเกรด1มีทั้งหมด8 11 12 13 13ใบนะครับผม โอเคไปต่อที่เกรด2ครับ เกรด2ผมใส่จระเข้ไว้3ใบ จระเข้กินแล้วห้ามเกรด0กลับ ต่อไปช้างแมมมอสใส่ไว้ใบเดียวเอ้ยไม่ใช่แมมมอสดิไม่อะไรวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะ โอเค skill ครับขย้ำแหลก ใบนี้มันจะเป็นปั๊มมือนะ gen break 1 counter blast 1 soul blast 1ถ้า van ติดชื่อแกบวก 2,000 แล้วเมื่อมันอยู่ในสภาพขย้ำแหลก จั่วการ์ด1ใบแล้วก็บวก 5,000 นะเป็นใบเพิ่มพลังแต่ว่า cost หนักไปหน่อยก็เลยใส่แค่ใบเดียวพอ โอเคครับใบใหม่ผมติดไว้แค่2ใบนะ skill ช่อง vanguard ช่อง rear guard เป็นขย้ำแหลกครับผม แล้วถ้า vanguard มีคำว่าไกอาไม่ติด gen break นะเป็น con บวก 2,000 ก็คือยืนนอก turn ได้นะ auto gen break 1เลือกทิ้งการ์ดบนมือคุณ1ใบเมื่อ unit ตก drop zone แล้วอยู่ในสภาพขย้ำแหลกสามารถทิ้งมือ1ขุดมาแล้วบวก 5,000 ครับ โอเคใส่ไว้2ใบเพราะมันต้องทิ้งมือนะ แต่ดีตรงที่มันยืน11นอก turn แล้วก็ตัวนี้ครับกีกันเฟรม ใส่ไว้3ใบ ใบนี้ถ้า van ติดชื่อถ้าใบนี้ก็จะมีเป็น ไงนะ เหมือน skill ถ้าไม่มีเห็นขย้ำแหลกก็จะตีไม่ได้นะ และ gen break 1ต่อจำนวน unit ที่ติดขย้ำแหลก บวก5,000ครับ นับตัวเองด้วย นับตัวเองนะวะ ใบอื่นไม่นับตัวเองนะครับผม แล้วก็เป็นแมมมอส แท็กแมมมอสใส่ไว้3ใบเป็นใบแห่ต้นเกม เมื่อถูก retire จากช่อง drop zone counter blast 1 soul blast 1แล้วชุบชีวิตมันกลับขึ้นมาบวก3,000 6ใบ7 9 12ใบครับ โอเค ต่อไปเป็นเกรด3เกรด3ก็เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับ เป็นไกอาร่างเก่า แล้วก็ไกอาร่างใหม่อย่างละ4ใบ โอเคครับ skill ก็จะพูดนิดหน่อยแล้วกันนะ อาจจะพูดคร่าวๆนะครับผม ไอ้ skill ไปนี้ gen break 2ถ้าอยู่ในยูสภาพพยายามแหลกบวก5,000และบวกคีย์1และ stride skill ครับ counter blast 1เลือก rear guard 2ใบลากมือไม่เกิน2ใบแล้วก็เลือก rear guard ไม่เกิน2ใบ unit เหล่านั้นจะความสามารถเมื่อตก drop zone สามารถชุบชีวิตมันกลับขึ้นมาได้ครับ ไอ้ skill ไปนี้ มีทั้งช่อง vanguard และ rear guard นะเฮ้ย โฟกัส โอเคครับ skill เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับแค่ตัวนี้มี skill ในช่อง rear guard ด้วยจะกินแล้วบวก5,000แต่จะไม่บวกคีย์นะ แล้วเมื่อ G unit ทำการ stride และมีความสามารถขย้ำแหลก counter blast 1จั่วครับโอเค ก็ main deck ก็มีแค่นี้นะครับ50ใบ โอเคต่อไปเป็น G Zone G Zone ครับผม ผมใส่กัตทูนี่ด็อกมา เป็น4ใบเหมือนเดิมนะ ใบนี้เก่งทุก ยุคทุกสมัยของทาจิกาเสะ แล้วก็ตัวใหม่ครับ ใส่ไว้4ใบเหมือนกัน เพราะใบนี้มันเป็นใบที่แก้ล็อกได้แล้วพังบอร์ดเขาได้ด้วย ขย้ำแหลกครับ vanguard counter blast 1เลือกหงายการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้1ใบเมื่อ unit นี้เปลี่ยนสภาพเป็นขย้ำแหลกคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายจั่วการ์ด1ใบเลือกไม่เกิน2 circle ใดก็ได้ที่ไม่ใช่ vanguard ต่อจำนวนการ์ดที่หงายหน้าบน G Zone ทุกๆ1ใบนำการ์ดทั้งหมดที่อยู่บน circle เหล่านั้นลง drop zone ถ้าการ์ดจำนวนของคุณถูกลงโซนด้วยความสามารถนี้3ใบหรือมากกว่า unit นี้บวก 10,000 และบวก1คีย์แล้วก็บวก1 drive ครับ โอเค ใบนี้ตีแรงนะถ้าโดน PG หยุดก็นั่นแหละ ตามนั้นครับ ต่อไปกายเดนัทใส่ไว้2ใบพอครับ แทบไม่ได้ใช้นะใบนี้2ใบนี้เก่งกว่า ติดไว้ไปงั้นแล้วเอามา G assist นะแล้ว G 8ติดไว้1ใบ แล้วก็ใบสไตล์เปิดครับ ใบนี้ก็ตามนั้นครับแล้วก็ G card ไม่มีอะไรใหม่ครับ เลือกตามใจชอบเลย โอเค ตามนี้นะครับ16ใบ โอเคครับก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม